สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2024 จงพิจารณาดูตัวเอง ข้อท่องจำ ท่านจงพิจารณาดูตัวของท่านว่าท่านตั้งอยู่ในความเชื่อหรือไม่ จงชันสูตรตัวของท่านเองเถิด ท่านไม่สำนึกหรือว่าพระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย นอกจากท่านจะแพ้การชันสูตร 2 โครินธ์ บทที่ 13 ข้อที่ 5 อ่าน 1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 31 ถึง 32 อ่านพระคัมภีร์ใน 1 ปี วิวรณ์ 15 ถึง 17 ในอิสยาห์บทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึง 5 อิสยาห์ได้เห็นพระสิริและความบริสุทธิ์ของพระเจ้า และร้องว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้า ก่อนหน้านั้น เขาเคยเผยพระวจนะและทุกคนเห็นว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ อย่างไรก็ตามเขามองดูตนเองในแสงแห่งพระสิริและความบริสุทธิ์ของพระเจ้า และเห็นสภาพที่แท้จริงที่เขาเป็นอยู่ ท่านที่รักเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีการพิจารณาตนเองเป็นครั้งคราว อย่าพึ่งพาแต่สิ่งที่ผู้อื่นพูดถึงท่าน เพราะพวกเขาอาจไม่รู้จักท่านดี เท่าที่ท่านรู้จักตัวเอง พวกเขาอาจไม่รู้ความคิดในใจของท่าน หรือสิ่งที่ท่านทำลับหลัง ดังนั้น ท่านต้องมองดูตัวเองอย่างใกล้ชิด และประเมินสภาพที่แท้จริงของจิตใจของท่านอย่างซื่อสัตย์ อย่าตัดสินตัวเองตามมาตรฐานของท่านเอง แต่ให้ตัดสินตัวเองตามมาตรฐานของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวไว้ใน 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 18 ว่า เพราะคนที่ยกย่องตัวเองไม่เป็นที่นับถือของผู้ใด คนที่น่านับถือนั้นคือคนที่พระเจ้าทรงยกย่อง อิสยาห์อาจจะตัดสินตัวเองตามมาตรฐานของเขาเอง แต่เมื่อเขาพบกับพระสิริของพระเจ้า เขาก็เห็นว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่เขาควรจะเป็น ตัดสินตัวเองด้วยแสงสว่างแห่งความจริงในพระวจนะของพระเจ้า สิ่งนี้จะบอกท่านว่าท่านกำลังมองถูกทางหรือไม่ อย่าตัดสินตัวเองตามความรู้สึก สิ่งที่สังคมพูดหรือความสำเร็จของท่าน ให้ใช้พระวจนะของพระเจ้าเป็นกระจก และปล่อยให้พระวจนะแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของท่าน หลังจากชั่งน้ำหนักตัวเองตามพระวจนะของพระเจ้าแล้ว ยอมจำนนต่อพระองค์อย่างสมบูรณ์ และขอให้พระองค์ช่วยให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง หลังจากประสบการณ์ของอิสยาห์ในอิสยาห์บทที่ 6 ข้อที่ 1 ถึง 5 เขารู้ว่าวิธีเดียวที่เขาจะเป็นคนบริสุทธิ์ได้อย่างแท้จริงคือ โดยความช่วยเหลือของพระเจ้า ท่านไม่สามารถเป็นคนชอบธรรมด้วยกำลังของท่านเองได้ ท่านต้องการพระเจ้าเพื่อช่วยท่าน สดุดีบทที่ 20 ข้อที่ 1 ถึง 2 กล่าวว่า ท่านควรอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงส่งความช่วยเหลือจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาให้ท่าน จนกว่าท่านจะรู้ว่าท่านต้องการความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือจะไม่มาจากสถานศักดิ์สิทธิ์ ท่านต้องอยู่หน้ากระจกเงาแห่งพระวจนะของพระเจ้า จนกว่าท่านจะได้รับความช่วยเหลือ เพื่อให้เป็นคนชอบธรรม อย่าเป็นเหมือน คนที่ถูกบรรยายไว้ในยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 22 ถึง 24 แต่จงมั่นคงในพระวจนะของพระเจ้า 1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อที่ 31 กล่าวว่า หากท่านพิจารณาตัวเราเอง ท่านคงไม่ต้องถูกทำโทษ ซึ่งหมายความว่าหลังจากพิจารณาดูตัวเอง ระบุข้อบกพร่องของท่าน และทำการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง ท่านจะไม่ถูกกล่าวโทษเมื่อถึงเวลาแห่งการพิพากษา ท่านที่รัก ข้าพเจ้าอธิษฐานว่าเมื่อท่านสร้างนิสัยในการพิจารณาดูตัวเอง โดยใช้มาตรฐานของพระเจ้า ท่านจะได้รับคำชมเชยจากพระอาจารย์ในวันสุดท้าย ในพระนามของพระเยซู หัวข้ออธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตตามมาตรฐานของพระองค์ตลอดเวลา ในพระนามของพระเยซู